ในคลิปนี้นะครับ อาจารย์ป้อมจะสอนความแตกต่างระหว่าง Object และ Geometry Object และ Geometry นะครับ คือในโปรแกรม SketchUp เนี่ยไอตัว Group เนี่ยเราถือว่าเป็นวัตถุนะหรือ Object นะครับ แล้ว Geometry คืออะไร เพราะถ้าเราสังเกตดูดีๆนะครับใน SketchUp เวอร์ชันใหม่ๆเนี่ยถ้าเราไปที่ฝั่ง View นะ จะสังเกตเห็นนะครับ จะมีคำว่า Hidden Geometry แล้วก็ Hidden Object Hidden ก็คือถูกซ่อนนะนะอ่า Geometry ที่ถูกซ่อน หรือ Hidden Object ก็คือ Object ที่ถูกซ่อน แล้วไอ้ Object กับ Geometry มันต่างกันยังไง เออ อันนี้สำคัญมากๆนะครับ เพราะว่าหลายคนเนี่ยนะจะเห็นตรงนี้จะมี Hidden Object Geometry เนี่ยในเวอร์ชันเก่าๆเนี่ยมันจะมีแค่อันเดียวนะ แต่ตอนนี้มี สอง อัน มันต่างกันยังไง มือโปรต้องเข้าใจครับ โอเคครับ เรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมจะทำสี่เหลี่ยมขึ้นมาอันหนึ่งนะ แล้วก็วงกลมด้วยนะครับ การสร้างสี่เหลี่ยมวงกลมไปดูใน Zero Hero นะ ผมสอนแล้วแปดสิบแปดตอนนะครับอ่ะ P push pull ครับ ดึงขึ้นมาครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกนะ มันจะยืดออกมาเท่ากัน อันนี้เป็น basic อยู่แล้ว ไปดู Zero to Hero นะครับ แล้วผมก็สอนมานานแล้วตรงนี้นะครับ โอเค ตอนนี้เราก็ได้สี่เหลี่ยมนะครับ นะ ที่ push pull ขึ้นมา แล้วก็วงกลมที่ push pull มาเป็นทรงกระบอกแบบนี้ครับ โอเค จากนั้นมาผมก็จะทำสี่เหลี่ยมอีกตัวหนึ่งครับ ผมก็จะ push pull ขึ้นมาเหมือนเดิมครับแปะตรงนี้นะ แล้วก็กดตัว C ครับ วงกลมเหมือนเดิม แล้วก็ push pull ขึ้นมาดับเบิลคลิก แต่คราวนี้นะครับ ผมจะคลิกรัวๆครับด้วยทั้งหมดนะครับ คลิกขวา make group คลิกทั้งหมดครับ คลิกขวา make group ตอนนี้ผมก็จะได้ชิ้นงานขึ้นมานะครับ ซึ่งฝั่งนี้เป็น Object นะครับ เป็น Group นะ บอกแล้วนะว่า Group คือ Object นะครับ คือวัตถุจำลองอันหนึ่งส่วนตรงนี้ครับ ไม่ใช่นะ ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่เลยนะครับ โอเค เรามาดูกันนะว่ามันต่างกันยังไงครับ ในโปรแกรม SketchUp นะครับ ต่อไปนี้นะครับ ตรงเนี้ยเราจะเรียกว่า geometry ครับนะครับ geometry นะครับ ซึ่งนะครับมันต่างกันนะ ซึ่งตรงนี้นะครับจะเรียกว่า object นะครับ object หรือวัตถุ ไอ้ geometry เนี่ยนะถ้าเราเรียนคณิตศาสตร์มานะเลขาคณิตก็คือรูปทรงนะครับต่างๆเนี่ยอันนี้นะครับเป็น geometry อ่ะผมไม่สอนคณิตศาสตร์มากแล้ว ไม่ได้สอนภาษาอังกฤษมากแต่ให้รู้ว่าเราเรียกว่า geometry และอันเนี้ยเรียกว่า object มันต่างกันยังไงครับ เอามาดูประการแรกก่อนนะครับไอ้กรุ๊ปตัวนี้เป็น object ใช่ไหมถ้าเราไปที่คำสั่ง outliner นะที่ outliner นะครับ อย่าลืมนะถ้าใครไม่ไม่ดูคลิปที่ผ่านมาไปดูนะ Windows Default Tray Outliner เปิดปุ๊บเนี่ย จะเห็นนะครับว่าในโปรแกรม SketchUp ครับ Outliner เนี่ย มันจะโชว์กรุ๊ปนะครับ เพราะกรุ๊ปนั่นคือ Object แต่ไอตัว Geometry เนี่ยมันไม่มีนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนมันไม่แสดงนะครับนั่นเองเนี่ยอย่างที่บอกไว้นะครับว่าเนี่ย Geometry เนี่ยเราแหมมันไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่เลยนะครับ ในโปรแกรม SketchUp นะครับนั้นพยายามอย่ามีเยอะไฟล์ใหญ่ด้วยนะผมทำคลิปสอนมาแล้วเรื่องขนาดไฟล์นะครับ โอเคจะได้มาเวลาผมซ่อนทั้งหมดครับ นะครับ คลิกขวาแล้วก็ซ่อนนะ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวผมขอปิดก่อน โอเค เลือกทั้งหมดนะครับ คลิกขวาแล้วก็ออกคำสั่ง hide เลือกทั้งหมด คลิกขวา hide มันคือการซ่อนครับ ปึ๊บ เมื่อซ่อนแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้จะมีปัญหานิดนึงละ คือใน outliner เนี่ย มันจะแสดงว่ามี object ที่ถูกซ่อนอยู่เป็นสีเทาแบบนี้ครับ แล้วตาก็จะหายไป ใน SketchUp เวอร์ชันใหม่ๆนะครับ เราสามารถจะปิดเปิดตาได้ นั่นความหมายคืออะไร ถ้าใช้เป็นกรุ๊ปเนี่ย มันเป็น object ดังนั้นเองเนี่ยถ้าเราซ่อนนะครับ เราสามารถเปิดตาได้ครับแบบนี้ครับ อย่างนี้ครับ แต่แล้วอะไรที่มันไม่ใช่ object แล้วเราทำยังไง จะเห็นนะนะครับ อย่างนี้คือปัญหาใหญ่มากดังนั้นเองนะครับ ในการทำงานเนี่ยนะครับ มันจะมีอีกคำสั่งหนึ่งนะสำหรับมือโปรนะจะต้องเข้าใจนะไอ้ตรงนี้สำคัญมาก เวลารับไฟล์ใครมาต้องเปิดนะครับ ไม่งั้นจะเจอปัญหาตรงนี้ด้วย เอาละครับ วิธีการคือตรงนี้ครับ ไปที่คำสั่งครับ view แล้วขึ้นเตือนนะครับ ตรงนี้ครับ จะมีขึ้นเตือนว่า hidden geometry แล้วก็ hidden object นะครับจริงไม่ใช่เตือนหรอก แสดงขึ้นมาให้เฉย <laughs> นะ view hidden geometry แล้วก็ hidden object เอาละครับ เดี๋ยวผมจะลองซ่อนอีกทีนะ ผมไปที่คำสั่ง view ครับ แล้วก็ hidden object ผมเลือก hidden object ก่อนนะ หนึ่ง สอง สาม ปึ๊บ มันจะเป็นเงาลางๆแบบนี้ครับ ที่แสดง object ขึ้นมาครับ ที่เป็นตัวซ่อนอยู่ เอ๊ะ แต่ทำไมมันไม่แสดงไอ้ตัวที่เป็น geometry ก็เพราะว่าถ้าเราไปที่คำสั่งครับ view แล้วไปเปิดนะครับ hidden geometry หนึ่ง สอง สาม ปึ๊บ มันก็จะแสดงขึ้นมาทั้งคู่ครับ อ่ะ ผมเปิดครับ จึ๊บ จึ๊บ เห็นไหมครับ และนี่แหละครับคือความแตกต่างกันนะครับ geometry กับ object ในโปรแกรม SketchUp เนี่ยมัน define ไว้แล้วนะครับ เอาละมาดูปัญหาไหมบางทีเนี่ยเป็นแบบนี้ครับ ถ้าผมเข้าไป edit ตัวนี้ครับ กล่องสี่เหลี่ยมครับ ด้านในนะ ผมคลิกขวาแล้วผมก็ซ่อนครับ hide ไปซ่อน geometry ด้านใน เข้าใจไหมครับ ไอ้นี่คือ geometry ถูกไหมที่ไม่ใช่ group ถูกไหมครับ แต่ถ้าผมเข้าไปข้างในผมก็บอกนี้นะ ผมเลือกทั้งหมดนะครับ แล้วผม make group ก่อนนะ คลิกขวา make group เห็นไหมครับ ผมเข้าไปข้างในก่อนนะ ตอนนี้ผมก็จะซ่อนเหมือนกันครับ คลิกขวาแล้วก็ hide พอนึกออกไหมครับ อ่า เอาละ เรามาดูกันนะ สังเกตนะครับที่ outliner นะครับ มันจะบอกว่าไอ้กรุ๊ปตัวเนี้ย มันมีกรุ๊ปซ้อนข้างใน และกรุ๊ปซ้อนข้างในโดนซ่อนอยู่ ผมก็แค่ตรงนี้ครับ เปิดตา จึ๊บ เห็นไหมครับ ปึ๊บ ปึ๊บ เห็นไหมครับ แต่ไอ้ตรงนี้ครับ ไม่มีคำสั่งนะให้กดนะ เพราะว่าด้านในเป็น geometry ครับ นี่แหละครับคือปัญหา อ่ะ ผมไปที่สั่ง view และผมปิด hidden object View Hidden Geometry เอาละ ตอนนี้ผมจะเปิด View Hidden Object เห็นไหมครับ ไอเนี่ยคือ Object ที่แสดงขึ้นมาครับ แล้วตอนนี้มันเห็นไหมครับ อย่างเงี้ยทุกคนเห็นไหมดังนั้นเองนี่ครับ ผมแนะนำว่าเวลาทำงานนะครับ พยายามนะครับ อย่าซ่อน geometry ไว้ เพราะมันซับซ้อนเกินไปครับ พยายามสร้าง Object แล้วซ่อนเอาครับ มันจะเปิดได้ง่ายกว่าครับ มือโปรเนี่ยต้องทำแบบนี้นะครับ ไม่เช่นนั้นเนี่ยตายเลยนะครับเนี่ย Build Hidden Geometry ครับ อย่างเงี้ยเนี่ยครับ เอาละผมไปที่ฝั่ง View นะ แล้วปิด Hidden Geometry View Hidden Object คราวนี้ครับ ผมอยากเลิกซ่อน ทั้งหมดเลยทำยังไง ผมไปที่คำสั่งนะ View อ่ะผมปิดตรงนี้ก่อนเลยปิดด้วยอ่ะหายหมดเลย ไปที่คำสั่งนะครับ edit edit นะ unhide คือบางทีอ่ะเราโดนโดนเขาคนระวางยาไว้ไงทำโมเดลเข้ามาแล้วมันซ่อนเยอะใช่ไหมเป็นผมผมจะเปิดตรงเนี้ยไปที่ view unhide ก็คือยกเลิกการซ่อนนะ แล้วก็ unhide all เห็นไหมครับ มันจะไม่โชว์กรุ๊ปที่ถูกซ่อนอยู่นะนะครับ เนี่ยนี่คือปัญหานะครับ เนี่ย เพราะว่าไอ้กรุ๊ปตัวเนี้ยมาโดนซ้อนอยู่ข้างในครับ เปิดได้ ไอ้ตัวนี้ครับ ด้านในไม่มี เห็นไหมอันนี้ก็หาไม่เจอละ และนี่คือปัญหาครับ เนี่ย เนี่ยครับ เห็นไหมพอนึกออกเนาะ มันอยู่ด้านในนะครับ แล้วมันหาไม่เจอ วิธีการเช็คก็ต้องมาเปิดตรงนี้ครับ view hidden geometry เห็นไหมครับ ตรงนี้ และตอนนี้ครับ จะทำยังไงจะเลิกซ่อน คลิกขวา unhide ก็ไม่ได้ เห็นไหมครับ unhide ก็ไม่ได้นะครับ เนี่ย ไม่มี unhide เข้าไปข้างในต้องเข้าไปข้างในครับ แล้วก็ไปเลือกทั้งหมดครับ คลิกขวาแล้วก็ unhide และนี่นะครับ คือความแตกต่างกันนั่นเองเนี่ย คือมันอาจจะดูซับซ้อนไปนิดนึงนะสำหรับคนที่ไม่เคยทำงานแบบว่าขนาดใหญ่มากๆ หรือทำงานที่ซับซ้อนนะ แค่ประเด็นของคลิปนี้กำลังบอกว่า พยายามสร้างชิ้นงานเป็น Object ให้มากที่สุด และเวลาซ่อนหรืออะไรก็ตามเนี่ย ให้ซ่อน Object อย่าไปซ่อน Geometry มันเหนื่อยครับ ไฟล์ก็ใหญ่ด้วย หาก็ยาก ใช้ Object ทำนะ เป็นกรุ๊ปนะนะครับ มันสามารถที่จะจัดการได้ง่ายครับ หรือ Outliner นะครับ ซึ่งจริงๆ กรุ๊ปกับ Component เนี่ยคล้ายๆกันนะครับ ไม่ต่างกันเท่าไหร่ แต่ Component เนี่ยมันจะมีนะครับ ส่วนฟีเจอร์นะที่ดีกว่าในบางส่วนนะ ซึ่งก็แล้วแต่คนจะชอบนะ ก็มันมีเหตุผลที่ต้องใช้กรุ๊ปหรือ Component อีกทีหนึ่งแต่วันนี้เราเรียนเรื่องกรุ๊ปก่อนนะครับ เดี๋ยวยังไงมีซีรีส์เรื่องการเลือกกรุ๊ปกับ Component ทำยังไงต่อนะครับ เอาละดังนั้นเองจำให้ดีในคลิปนี้นะครับ พยายาม hide object อย่า hide geometry ครับ